สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ มากินขนมจีนอีกแล้วค่ะ แต่ว่าวันนี้มินไม่ได้ทำน้ำยาเองนะคะ พอดีไปเซเว่นมาแล้วไปเจอนี่เลยเป็นแบรนด์ของมงกุฎทะเลค่ะ เป็นน้ำยากะทิปลาแมคเคอเรลค่ะ ใส่สูตรน้ำปลาร้าของแซ่บไหมด้วยค่ะ นี่เลย นี่เลย ใครเคยกินบ้างน้ำยากะทิแบบอยู่ในกระป๋องแบบนี้ค่ะ ของมงกุฎทะเลนะคะ เดี๋ยวไปลองกันนะคะทุกคน นี่ค่ะทุกคนเปิดง่ายนะนี่ นี่เลยค่ะ แล้วก็มีอันนี้ด้วยค่ะทุกคน นี่ปลาแมคเคอเรลทอดนะคะ ในน้ำยำปลาร้าค่ะ เป็นสูตรของแซ่บไม้เหมือนกันนะคะ นี่เลยเลยโอ้เป็นปลาทอดนะคะ ของเขาเป็นปลาทอด นี่เลยเดี๋ยวเราจะกินคู่กับขนมจีนมีถั่วฝักยาวต้มด้วย นี่เลย นี่ ไปกินกันเลยค่ะ เปลี่ยนเป็นช้อน เมื่อกี้ตะเกียบไม่ถนัดค่ะ นี่เลย เพราะว่าเส้นขนมจีนยาวมากทุกคน อร่อยมาก กินคู่กับปลาแมคเคอเรลทอดค่ะ รสชาตินะคะ คือนัวกะทิแล้วก็หอมน้ำปลาร้าค่ะ หอมเลย แล้วก็กลิ่นสมุนไพรไทยๆอะค่ะทุกคนใครอยากกินนะคะ เซเว่นเลยค่ะ เซเว่นมีขาย ไม่ต้องไปซื้อกระทงกะทิมาให้เสียเวลาทำละ อร่อยมาก ดูความเข้มข้น ความเข้มข้นคือเกาะเส้นดีมากทุกคน ถ้ามันไม่เข้มข้นนะ มันจะไม่ติดเส้นแบบนี้เลย ความเข้มข้นนี่ยกให้เลยอะเข้มข้นมาก ผู้หญิงคนนี้กินคำเล็กๆไม่เป็นเลยไง ไม่ถนัดเอาออกเลย อันนี้ก็อร่อยมากเป็นเหมือนยำอะค่ะเหมือนเอาปลาทอดไปยำอะ แล้วก็แบบหอมปลาร้ามาก ใส่ปลาร้าพี่ไม้เลยค่ะทุกคนใครที่กินปลาร้าพี่ไม้อยู่แล้วไปจัดนะคะ อร่อยมาก มินว่ากินกับข้าวก็อร่อยนะน้ำยากะทิอันเนี้ย เข้มข้นมากกินเป็นแบบเหมือน เขาเรียกนะคลุกข้าวสวยร้อนๆนะคะได้เหมือนกัน มินว่าแบบ มันเข้ากับทุกอย่างรสชาติมันอร่อย แต่ไม่เผ็ดนะคะ แต่รสชาติเข้มข้น ใครไม่กินเผ็ดกินได้เลย ใครที่กินเผ็ดใส่พริกป่นเพิ่มได้ รสชาติถึงเครื่องสมุนไพรจริง มินไม่แน่ใจว่าที่ไหนที่อื่นมีหรือยังนะแต่มินอะ ได้มาจากเซเว่นนะคะ อันนี้ลวกแล้วนะคะ ถั่วก็เป็นถั่วลวก เขาบอกกินถั่วฝักยาวต้องเป็นแบบลวก มันก็กินสดมาตลอดเลย เราไม่ได้กินบ่อยคงไม่เป็นไรหรอก กินคู่กันยิ่งเข้มข้นกว่าเดิมอีก เส้นยาว <laughs> เส้นมีนึงก็นะ หอมน้ำปลาร้าพี่ไม้ อันนี้นะเนี่ยข้าวสวยร้อนๆน่าจะอร่อยมากจริงๆเพราะว่าถ้ากินคู่กับขนมจีนอะ ขนมจีนอะน้ำยาของเขาเข้มข้นอยู่แล้ว ไม่ต้องกินคู่กับอะไรก็อร่อย เข้มข้นกับเข้มข้นมาเจอกัน จิตใจ หนึ่งใบมะกรูดมาด้วย หอมอะ เอาสดให้หมดอร่อย ดูปลา เห็นปลาแบบ เนี่ยค่ะ ปลาแบบเข้มข้นมาก อร่อยเพลินจนลืมกินพริก รสชาตินัวมาก ไม่ต้องใส่อะไรเพิ่มเลย น้ำปลาไม่ต้องใส่อะไรเพิ่มเลย ดูดิ อยากได้ข้าว ปลาเขาหอมมาก มันจะกินให้หมดจริงๆนะเนี่ยมันอร่อยอะ ทุกคน ใครที่แบบว่าไม่ได้เป็นคนกินเยอะเท่ามีนะ กินกระป๋องเดียวนะ อย่ากินเหมือนมีนะ เดี๋ยวอ้วน อร่อยมาก หวาน ไม่เผ็ด เป็นปลาแมคคาเรลค่ะ โอเค วันนี้มินก็อิ่มไปอีกหนึ่งมื้ออร่อยมาก ก็ใครอยากกินก็นี่เลยค่ะ เป็นของ ตรามงกุฎทะเลนะคะ นี่เลย ตรามงกุฎทะเล ใส่น้ำปลาร้าแซ่บไหมค่ะ อร่อยมากทุกคน ต้องไปจัดนะคะที่เซเว่นค่ะ โอเค วันนี้มินก็ขอลาไปก่อนนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้มินด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะ